สวัสดีค่ะ วันนี้ชาวเกษียณสำราญนะคะมาที่ Mom Tik Camp and Homestay นะคะที่ บ้านหัวช้างอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะคะ และก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่พวกเราชาวเกษียณสำราญนะคะ วันนี้มีกลุ่มของ English with Love ค่ะ ซึ่งเป็นเพื่อน สมัยเรียน วิทยาลัยครูนะคะ เราเรียนวิชาเอกภาษาอังกฤษ และวันนี้เราทุกคนก็เกษียณอย่างสำราญแล้วนะคะ เราก็เลยนัดมามาพบปะกันมาทานข้าวมาคุยกันนะคะ ในตรงนี้นะคะเป็นหนึ่งในของเพื่อนเราในกลุ่มเกษียณสำราญนะคะ ซึ่ง ที่ Mom Tik Camp เนี่ย แม่ติ๊กนะคะได้ทำตรงนี้ไว้ก่อนเกษียณแล้วนะคะ ตอนสมัยยังรับราชการครูอยู่ Mom Tik ก็ทำโครงการนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อจะรับชาวต่างชาติ มา ซึ่งเป็น volunteer นะคะ มาอยู่ที่บ้านนะคะ ซึ่ง มี ที่ดินกว้างขวางทำที่พักให้ด้วยนะคะ จะรับอาสาสมัครได้ครั้งละประมาณ สิบสอง คนสบายๆนะคะ วันนี้ที่ Mom Tik Camp นะคะ มีความเป็นมายังไงนะคะ เรา จะให้ ฟังจากแม่ติ๊กนะคะ ซึ่งเป็น เจ้าของที่นี่นะคะ ที่ทำ Mom Tik Camp and Homestay นะคะ เกิดไอเดียยังไงถึงได้เป็น Mom Tik Camp คะ
อ๋อ อยากจะให้โอกาสกับเด็กในชนบทที่เขาจะได้เรียนกับเจ้าของภาษา แล้วก็เลิกโรงเรียนมาแทนที่เขาจะไปใช้เวลาเล่น
อืม
เกมเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะไร้สาระก็ให้มา ฝึกภาษาตามสภาพจริง นะโดยใช้ภาษาอังกฤษ ในชีวิตจริงกับอาสาสมัคร
อ๋อแสดงว่าที่ Mom Tik Camp นี่คือเป็นที่เอ่อ
แหล่งเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นศูนย์เรียนรู้ภาษา
เป็นศูนย์เรียนรู้ภาษา
ค่ะ
ให้กับเด็กในท้องถิ่นของเราใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะแถบแถบชนบทใช่ค่ะ
ในหมู่บ้านของเราแห่งนี้ ค่ะและและและจัด
ฟรีนะคะฟรีนะคะ
ฟรีและจัดในลักษณะไหนคะที่ชาวต่างชาติมาแบบไหนคะ
ค่ะ ก็จะมีอาสาสมัครอาสาสมัครจาก ต่างประเทศนะหลายประเทศแถบยุโรปนะคะแถวแถวเยอรมันสเปนอิตาลี
อื ม
ฝรั่งเศสแล้วก็เซาท์อเมริกาด้วยนะคะ แถวโคลัมเบียแถว แถวอเมริกาใต้อะค่ะเขาก็จะมาใช้ภาษาอังกฤษในการสอนจัดเป็นฐานเป็นภาษา
ค่ะค่ะ
เขาเรียกว่าเรียนภาษาอังกฤษตามแนวธรรมชาตินะคะเด็กก็จะพูดภาษาอังกฤษโดยโดยไม่ฝืนโดยที่เขาอยากจะพูดในชีวิตจริงอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืมแล้วตอนเอ่อถ้าชาวต่างชาติมาอย่างเงี้ยมาครั้งละประมาณสักกี่คนคะที่เอ่อเอ่อเขาเขามาอยู่ที่แคมป์กับพวกเรานี่ค่ะ
อ๋อเขาจะมา อ่าครั้งละ สอง สองอาทิตย์น่ะเป็นกลุ่มนะคะเขาจะมาเป็นกลุ่มจากมหาวิทยาลัยต่างๆแถบแถบยุโรปนะคะเขาจะจัดมาเป็นคณะคณะนะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
กลุ่มหนึ่งก็ประมาณ หกถึงสิบสองคนนะคะ เพราะว่าที่พักเราพักได้ถึงสิบสองคนเกินนั้นก็คงต้องเบียดกันหน่อยถึงสิบสี่หรือสิบหกคน
ค่ะ อ๋อ อ๋อต่อหนึ่งครั้งใช่ไหมคะต่อหนึ่งครั้ง
ใช่ค่ะต่อหนึ่งกลุ่มต่อหนึ่งกลุ่มใช่ค่ะ
ต่อหนึ่งกลุ่มแล้วทีนี้อาสาสมัครที่มานี่ที่เขาต้องใช้จ่ายนี่คือใช้จ่ายอะไรคะ
ใช้เขาใช้จ่ายเขาใช้เฉพาะเอ่อจ่ายให้เราเฉพาะค่าที่พักกับค่าอาหาร ส่วน
อ๋อ ค่ะ
มาสอนเด็กนี่ก็คือเด็กเรียนฟรีนะคะแล้วก็เขาอยากจะมาทำเขาเรียกเอ่อทำประโยชน์ให้สังคมอ่ะให้เด็กในในชนบทที่ด้อยโอกาสนะคะ
ค่ะอื ม ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ค่ะค่ะ
ถ้าถ้าถ้าชาวต่างชาติที่สนใจนี่เอ่อเราให้เขาติดต่อยังไงคะ
ติดมาที่เพจของ Mom Tik Camp เลย
อ๋อเอ่อแม่ติ๊กช่วยสื่อสารที่เป็นภาษาอังกฤษนิดนึงค่ะ
ติดต่อเลยที่เพจเลย
พูดถึง Mom Tik Camp and uh, welcome everybody from Europe or America come to uh, Mom Tik Homestay Camp and Camp อ่ะลองใช้
Okay, hello everyone. This is Mom Tik Camp and this is Mom Tik. I'm very happy to do these activities for uh, for the children uh, in the uh, rural area. So if uh, volunteers or uh, European want to come, or not not just uh, around the world, not European, uh, around the world. If you want to do activities for them, for the kids, so you can contact Mom Tik Camp page and uh, come to Mom Tik Camp to do activities together. We can exchange uh, culture each other. No, you can learn Thai way of life, and you can give the chance to the uh, children that like uh, give the uh, like uh, not not only uh, English, you can give them uh, knowledge, give them uh, many things for them.
ค่ะ
Yeah.
โอเค
Welcome.
ค่ะ Welcome to Mom Tik Camp นะคะ Where is Mom Tik Camp?
Oh, Mom Mom Tik Camp uh, in the บ้านหัวช้างเอ่อบ้านโคกลมนะบ้านโคกลม in มหาสารคามเอ่อนาเชือก district มหาสารคาม province.
โอเค in Thailand นะ คะ
Yes, in Thailand.
โอเค Welcome นะคะ Welcome to uh, to Mom Tik Camp, and now I want to show you around to see. Okay, thank you very much, Mom Tik.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Okay อ่ะตอนนี้เราเดินชมนะคะ เดินชมเอ่อโดยทั่วไปที่ Mom Tik Camp จากศูนย์การเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรม Mom Tik Camp นะคะ อยู่ที่บ้านเอ่อ หัวช้าง อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะคะ บรรยากาศยามเช้า ร่มรื่น พืช ผัก ผลไม้ดอกไม้นานาชนิดนะคะ นี่นะคะในตรงนี้ก็จะเป็น ที่ทำกิจกรรมนะคะของ อาสาสมัคร และนักเรียนที่เข้ามาศึกษาเรียนรู้ ภาษาและวัฒนธรรมที่นี่ เห็นไหมคะอยู่ใต้ถุนบ้านนี่เป็น มีจักรยานนะคะหลายคัน เพื่อเพื่อให้เหล่าอาสาสมัคร ได้ใช้กันนะคะ ดูนะคะดูบรรยากาศรอบๆอากาศดีมากค่ะอันนี้เป็นสระน้ำขนาดใหญ่เลยนะคะ ช่วงนี้ยังน้ำน้ำยังไม่เต็มค่ะถ้าฤดูฝน น้ำจะเยอะเต็มนะคะก็จะสวยงาม บรรยากาศที่เรามองไปด้านโน้นก็จะเป็นบ้าน ที่มัมติ๊กและครอบครัวนะคะพักอาศัยอยู่ ตรงศาลานี้นะคะที่กลางน้ำเนี่ย จะเป็นที่ เรียนรู้ เวลามีนักเรียนมาแล้วก็มีอาสาสมัครมาค่ะ บ้านสองหลังนี่นะคะ เป็นอาสาสมัคร พักที่นี่ แล้วก็เนี่ยจะมีโต๊ะ มี ที่นั่งสำหรับส่วนบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะ เป็นแหล่ง เรียนรู้อีก ที่หนึ่ง หรือว่าอาสาสมัคร ใช้ สถานที่แห่งนี้ในการผลิตสื่อ การเรียนการสอนนะคะ ในตรงนี้จะเป็นศูนย์สื่อการเรียนการสอน ขอเชิญนะคะถ้าท่านใดสนใจ อยาก มาเที่ยวชม ศูนย์ การเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรม Mom Tik Camp นะคะ ที่อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม ก็ยินดีต้อนรับนะคะ